สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ก็มาพบกับ Ice WonderIce อีกแล้วนะคะ วันนี้ไอซ์นะคะ ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะล้านค่ะ แล้วทริปนี้นะทุกคนก็เป็นที่พักแบบสุดปังมาก ปังไม่ไหว ทุกคนจะต้องรอดูแล้วนะ ถ้าใครแบบได้มาเกาะล้านต้องมาพักที่นี่นะทุกคน สำหรับการจองที่พักนะคะ ก็ง่ายมากๆค่ะ แค่ทุกคนเข้าไปที่ Facebook แล้วก็กดค้นหาในอารีสอร์ทเกาะล้านค่ะทุกคน แล้วก็ทักแชทไปเลย และในเพจของทางรีสอร์ทนะก็จะมีรีวิวต่างๆนะทุกคน ถ้าก่อนที่จะจองก็ลองไปดูรีวิวก่อนเผื่อจะเป็นทางเลือกว่าจะเลือกห้องไหนยังไงดี ต่อไปเราก็ไปขึ้นเรือกันเลย โดยการเดินทางครั้งนี้นะคะ ไอก็ใช้เรือโดยสารพัทยาเกาะล้านค่ะ ไอแนะนำนะใครมาให้ตรวจเช็คการเดินเรือของที่นี่ให้ดีๆนะ แล้วก็วางแผนว่าจะมาขึ้นกี่โมง และค่าบริการของเรือโดยสารนะคะ ก็มีราคาเพียง 30 บาทต่อคนค่ะ ค่ะและไอกับเพื่อนนะคะ ก็ได้ขึ้นเรือรอบ 9 โมงค่ะ ซึ่งเรือรอบ 9 โมงนี้นะคะ ก็จะไปลงที่ท่าตาแหวนนะคะ คือที่พักที่เราจองอ่ะเขาอาจจะไปรับเราที่ท่าหน้าบ้าน แต่เราอ่ะดันไปลงหาดตาแหวนนะทุกคน ที่เราไปลงหาดตาแหวนอ่ะ เพราะว่าเราอ่ะไม่อยากรอเรือรอบ 10 โมง เราก็เลยเลือกรอบ 9 โมง แต่มันมีลงที่หาดตาแหวนเนาะ จากนั้นนะ เราก็จะต่อรถ2แถวจากท่าตาแหวนไปท่าหน้าบ้าน แล้วก็ให้รถทางรีสอร์ทมารับ เนื่องจากที่เรามาถึงเร็วนะคะทุกคน เราก็ตกลงกับเพื่อนว่าเราจะไปคาเฟ่กันก่อน ซึ่งคาเฟ่ที่เราจะไปก็คือ Love on Sea ค่ะ คาเฟ่นี้นะทุกคนก็ไม่ไกลจากท่าเรือหน้าบ้านเลย ทุกคนสามารถเดินมาได้เลยนะ คืออากาศมันร้อนมาก ไอ้ก็เลยแวะมาคาเฟ่กับเพื่อนเพื่อจะมากินน้ำอะไรเย็นๆก่อนเนาะ ร้านนี้นะคะก็แต่งออกมาน่ารัก ดูแล้วสบายตามากค่ะ ส่วนเมนูนะ น้ำมันมีหลายประเภทเลย และเขาอ่ะไม่ได้ขายแต่น้ำนะทุกคน ก็คือมีของกินเล่น มีขนมหวาน มีข้าวด้วยนะทุกคน แล้วแต่ว่าใครจะมากินอะไร แต่ความไอซ์กับเพื่อนกลัวท้องป่องอ่ะทุกคน ก็เลยสั่งแค่น้ำเนาะ แล้วก็ไอซ์อ่ะแอบมองโต๊ะข้างๆ ก็คืออาหารน่ะน่ากินมากๆเลยนะทุกคน ถ้าใครมาเกาะล้านอย่าลืมแวะมากันนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งรถเพื่อจะเข้าที่พักนะทุกคน โดยมันจะเป็นรถของทางรีสอร์ทเนาะ ซึ่งเราโทรไปไม่ถึง 5 นาทีอะทุกคน ก็คือรถอะมาถึงเลยนะ แบบรอไม่นาน และแล้วเราก็ถึงในอารีสอร์ทแล้วค่ะทุกคน ที่พักคือดีดีแบบดีมากอะทุกคน คือแบบ โอ๊ยมันรู้สึกดีอะทุกคน แล้วคือแบบติดริมทะเลเลยนะ หาดอยู่แบบหน้าที่พักเลยอะทุกคน พอมาถึงไอก็ทำการเช็คอินเลยนะ โดยการเช็คอินเนี่ยเขาก็จะให้อ่านรายละเอียดห้องต่างๆเนาะ แล้วก็ไอยังเข้าไม่ได้เพราะไอมาก่อนเวลาไอก็จะนั่งรอเนาะ ไอลืมบอกไปนะ ที่จริงอ่ะตอนที่เราเช็คอินเสร็จแล้วอ่ะเขาให้กุญแจรถเราเลยนะ คือเราสามารถใช้รถได้แล้วอ่ะ แต่ว่าตอนนั้นไอไม่ได้ออกไปเพราะไอยังไม่ได้แต่งหน้าทุกคน ไอก็เลยแบบรอให้ได้ห้องก่อนเพื่อจะไปอาบน้ำแต่งหน้าแต่งตัวใหม่เนาะ แล้วบรรยากาศที่พักนะทุกคนคือมันดีแบบดีมากๆ ไอชอบมากๆทุกคน แล้วก็แบบที่พักอ่ะเขาออกแบบได้สวยมากนะทุกคน อยากให้ทุกคนลองมาพักกันเลยอ่ะ ค่ะและไอก็มีรายละเอียดคร่าวๆของที่พักนะมาให้ทุกคนดูเดี๋ยวไอแปะไว้ในคลิปเลยนะ ซึ่งก็จะเป็นรายละเอียดของราคาที่พักนะทุกคนว่าวันไหนราคาเท่าไหร่แล้วก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งอำนวยความสะดวกที่ที่พักมีให้กับเรานะ ค่ะแล้วตอนนี้เราก็มาดูห้องกันดีกว่าคือแบบเราเปิดห้องมามันว้าวมากทุกคนมันสวยมากเราชอบมากคือแบบดีดีแบบดีไม่ไหวแล้วนะทุกคนคลิปนี้นะก็จะแบบอวยที่พักหนักมากเพราะมันดีมากๆมันแบบโดนใจไอซ์แบบโคตรๆอะทุกคน คลิปนี้ไอซ์ฟังไปฟังมารู้สึกเสียงมันแหบๆเนาะทุกคนลองทนฟังไปก่อนนะ <laughs> สิ่งอำนวยความสะดวกที่พักดีมากๆนะทุกคนดูขนมข้างหน้าในคลิปนี้นะทุกคนก็คือกินได้ทุกอย่างมันรวมในราคาที่พักแล้วในตู้เย็นก็เหมือนกันนะทุกคนรวมหมดแล้วเนาะการน้ำร้อนสำหรับต้มมาม่าก็มีอ่ะทุกคนปังนะ ต่อมาเรามาดูห้องน้ำกันดีกว่าค่ะทุกคน ห้องน้ำไอ้ก็ว่าดีนะดีมาก ห้องนอนก็ดี ห้องน้ำก็ดีนะทุกคน ก็คือห้องน้ำแยกสัดส่วนได้ดีมาก แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ครบนะ ก็คือคลิปนี้อ่ะใช้คำว่าดีได้เปลืองมากๆนะทุกคน <laughs> มันดีจริงๆอ่ะทุกคนต้องมาแล้วปะ ในทริปนี้นะทุกคนไอก็จะเน้นอยู่ที่พักเป็นส่วนใหญ่นะ ก็คือคล้ายๆมาพักผ่อนอยู่ที่พักเนี่ยแหละ ไม่ได้ไปไหนมากเลยทุกคน ก็อาจจะเห็นแค่ในที่พักเป็นส่วนใหญ่ และนี่ก็คือเหตุผลที่ไอจองชั้น2นะทุกคน สวยไหม วิวที่ระเบียงสวยมากทุกคน คือแบบไอคิดว่าตอนคืนมันก็จะสวยนะ และตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นก็จะสวย เดี๋ยวรอดูเลยว่าในคลิปนี้ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นจะเป็นยังไง ว้าบตอนนี้ไอก็แปลงร่างเสร็จแล้วนะคะทุกคน แล้วไอนะก็กำลังจะไปถ่ายรูปกับเพื่อนตามมุมที่พักต่างๆ คือแบบที่พักมีมุมให้ถ่ายรูปเพียบเลยนะทุกคน แล้วก็ไออะได้รูปมาเยอะมาก แล้วไอก็ขอวาร์ปคลิปนี้ไปที่หาดตายายตอนเย็นเลยนะ เพราะว่าไอมัวแต่ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายคลิปเลย
หิวค่ะ ข้าวก็ไม่ได้กิน
สักเม็ด
<laughs> ข้าวก็ไม่ได้กินสัก น้ำก็กินไม่ถึงลิตร <laughs> ขำมาก
ไม่ขอกิน
ขวดหนึ่งก็ไม่ถึงอ่ะ
น้ำหวาน
จริงว่าโอ้มาเพื่อคอนเทนต์ถ่ายรูป
โอ้ยดูเด็กทางนี้ดิ
มาให้คุ้ม ลงทางนี้
ทางนี้ก็ลงได้นะคะ
สองข้างโอเคค่ะ สภาพนะทุกคนเพื่อถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยไม่ได้ทำอะไรเลยคอแหบคอแห้งหมดแล้ว เยอะมาก แต่แสงสวยอะแต่ทำไงให้ไม่ติดคนก่อน ไปหา แสงสวยมากต้องได้รูปแล้วต้องได้รูป
ก็คือหาดตายายตอนเย็นนะทุกคน แสงสวยมาก คือสวยแบบสวยมากๆเลยนะทุกคน ทุกคนถ้าสมมติว่าทุกคนอะไปหามุมดีๆนะ แล้วก็ถ่ายออกมา มันจะสวยมากๆ คือแบบถ่ายออกมายังไงก็คือปังอะปังมาก เดี๋ยวไอจะแปะรูปให้ดูเลยนะว่าแบบไออะได้ออกมาเป็นแบบไหน แต่มันดีมากจริงๆนะทุกคน ไอชอบมากและไอได้รูปเยอะมากๆอะ แล้วแสงท้องฟ้านะ คือดีไม่ไหว ก็คือถ่ายเสร็จแล้วเพิ่งถ่ายเสร็จ แสงสวยมากทุกคน แสงสวยมากๆเห็นไหม ขึ้นแบบดีแต่สภาพอะไม่ไหวคือแบบว่าไม่ไหวมากๆแล้ว ไม่ได้กินอะไรเลยคอก็แห้งสัญญาณก็ไม่มี แต่สวยนะใครว่างๆอย่าลืมมาเกาะล้านกันนะ ว่าเราควรไปพักไหมแบบเราเหนื่อยมากใช่ปะแล้วเราอ่ะก็แบบจะไปซื้อข้าวกินอ่ะแต่เราลืมกุญแจรถเว้ยลืม2 รอบแล้วก็เดินกลับห้องแบบเนี้ยมาแบบตั้งแต่ตอนที่ไปถ่ายรูปหาตายายเราก็ลืมแล้วเราก็ขึ้นมาเอาอีกแล้วรอบนี้เราจะไปซื้อข้าวก็ลืมคือแบบสภาพไม่ไหวแล้วอ่ะ <sighs> เหนื่อย ค่ะไอก็ใช้มอเตอร์ไซค์ที่พักนะมาที่ตลาดแถวแถวท่าเรือหน้าบ้านเนาะมอเตอร์ไซค์อ่ะทุกคนเขาเติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะก็คือใช้ได้เต็มที่เลยแล้วก็ตลาดอ่ะของกินเยอะมากแบบมากอ่ะแล้วก็ของกินไม่แพงนะราคากำลังดีเลยแหละแล้วไอ้อ่ะก็มาแวะกินข้าวแถวแถวร้านใกล้ๆตลาดนี่แหละทุกคนแต่ไอจำชื่อร้านไม่ได้แล้วขอโทษด้วยนะแต่กับข้าวอร่อยมากอร่อยจริงๆ แล้วหลังจากที่ไอทานข้าวเสร็จนะทุกคนไอก็จะไปแช่น้ำที่สระข้างล่างของที่พักเนาะก็จะไปดูวิวสวยๆสักหน่อย <laughs> แล้วก็สระทุกคนมันจะปิดตอน4 ทุ่มนะแต่ตอนที่ไอลงไปเนี่ยเหมือนจะประมาณเกือบ3 ทุ่มเนี่ยแหละก็จะได้แช่ประมาณ1 ชั่วโมง เมื่อกี้ไอขึ้นไปเอาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตมาใช่ไหม เพราะว่าแบตไอมันเหลือแบบสีแดงแล้วอะแบบต่ำมาก ไอก็เลยเอาโทรศัพท์ไปชาร์จ แล้วไอเอาโทรศัพท์ไปชาร์จอะแบบคีย์การ์ดอะมันจะต้องแบบอยู่กับห้องไม่งั้น มันก็จะชาร์จไม่ได้ไฟในห้องมันก็จะใช้ไม่ได้ใช่ไหม แล้วไออะก็เอาคีย์การ์ดไว้ที่เดิมนั่นแหละแบบไว้ตรงประตูใช่ไหม แต่ไออะก็ต้องไม่ล็อกห้องเว้ยเพราะว่าเราไม่มีคีย์การ์ด ปรากฏว่าไอล็อก คือแบบเราไม่มีกุญแจเปิด แล้วก็เลยเดินลงมาหาพนักงาน <laughs> แล้วพี่เขาใจดีมากไปเปิดให้อ่ะ บางที่เขาอาจจะคิดเงินแต่ที่นี่เขาใจดีมากเขาไม่คิดเงินเราเลยอะแล้วก็ไปเปิดให้แบบทันทีเลยอะความเดือของเรานะทุกคนสุดมาก แล้ววันนี้ไม่ได้เดือแค่อย่างเดียวเดือหลายอย่างมากมันเหนื่อยอะ แต่ก็สนุกนะคุ้มมากรูปเพียบเลย สบายมากนะทุกคนแบบน้ำมันดีมากๆ น้ำมันแบบว่าเวลาแช่แล้วสบายตัวมาก มันโอเคอะโอเคมากๆเลย คนก็น้อยแบบเป็นมีความเป็นส่วนตัวสูงมากที่เนี่ย ปังมากต้องมานะทุกคน ใส่แว่นเพราะว่าจะได้ดูวิว ถ้าไม่ใส่แว่นก็จะเห็นวิวไม่ชัดนะคะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ทุกคนดูวิวที่นี่สิสวยมาก วิวตรงระเบียงอะ่ะ ไอรู้สึกว่าไม่ว่าจะเช้ากลางวันเย็นกลางคืนก็คือดีหมดเลยนะทุกคน ทุกคนต้องลองมานะ คือแบบ 4,200 อ่ะ คุ้มแบบคุ้มไม่ไหวแล้ว ไอแบบรู้สึกไม่เสียดายเงินละแบบรู้สึกดีอ่ะแบบสวยมากบรรยากาศดีมากดีแบบโอ้ใช้คำว่าดีได้เปลืองจริงๆอ่ะของจริง แต่มันดีจริงๆนะทุกคน ทุกคนต้องจองนะ แล้วที่พักที่นี่นะทุกคนเต็มเร็วมาก ตอนไอจองอ่ะไอจองล่วงหน้าเกือบเดือนเลยนะทุกคน แล้วพอไอจองเสร็จไม่กี่วันมั้ง แบบที่พักก็เต็มแล้วอ่ะ แล้วตอนนั้นไอยังพูดกับเพื่อนเลยว่าวิดีนะเราจองก่อนไม่งั้นนะอดจ้า แล้วตอนนี้อาหารเช้าก็มาแล้วนะคะทุกคน น่ากินทุกอย่างเลย ไม่พูดเยอะดูจากในคลิปเลยเนาะ แล้วก็อาหารเช้าอ่ะเขาจะมาเสิร์ฟตามเวลาที่เราบอกเขาเนาะ เขาจะถามตอนเราเช็คอินว่าเราอ่ะต้องการอาหารเช้าตอนกี่โมง และสิ่งที่เราต้องทำก่อนกินก็คือถ่ายรูปค่ะทุกคน คือถ่ายรูปตรงระเบียงอ่ะแสงสวยมาก ไอจะแปะให้ดูนะ แล้วก็ถ่ายกับอาหารปังมากค่ะ พอถ่ายเสร็จไอก็เข้ามาทานข้างในนะทุกคน เพราะว่าไออะถ่ายนานมาก แล้วแบบพอไอถ่ายเสร็จอะแดดมันเริ่มจ้าแล้วอะมันส่องมาทางแบบระเบียงอะมันเลยร้อน ไอก็เลยเข้ามาทานข้างใน สภาพการนั่งทานก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะ <laughs> แล้วตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ไอต้องไปเช็คเอาท์แล้วนะทุกคน เช็คเอาท์ก่อน 11:30 นนะ แล้วก็มอเตอร์ไซค์เหมือนจะใช้ได้ถึงเที่ยงเลย ก่อนกลับไอก็พามาแวะคาเฟ่กันหน่อย คาเฟ่แรกนะคะ เป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะทุกคน ชื่อว่ามาทาท่าเบนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าไอออกเสียงชื่อคาเฟ่ถูกไหมนะ เดี๋ยวไอจะแปะชื่อคาเฟ่ไว้บนหัวมุมขวาของคลิปเนาะ ร้านนี้นะก็ใกล้กับที่พักไอเลยก็คือในอารีสอร์ทนะทุกคน ก็คือสามารถเดินมาได้ เอามอเตอร์ไซค์ที่พักมาก็ได้ แต่ครั้งนี้ไอมาโดยการที่รถที่ที่พักอะเขามาส่งเนาะ เขาแวะมาส่งเลยใจดีแบบใจดีมากๆ ตอนนี้ไอก็รู้สึกว่าไออวยที่พักมาพอสมควรแล้วเนาะ ไอก็มากลับมาที่คาเฟ่ดีกว่า คาเฟ่นะทุกคนบรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลย คือแบบว่ามันติดวิวทะเลเลยอะแบบวิวสวยแบบสวยมากๆ ที่นั่งคือเยอะมากๆ แต่ไอรู้สึกว่าไออยากจะลองมาตอนเย็นนะทุกคน เพราะว่าที่นั่งอะเขาเยอะจริง แต่ถ้าเป็นตอนเที่ยงอะไอรู้สึกว่ามันร้อนหน่อยเนาะ แต่ถ้าลองมาตอนเย็นไอว่ามันน่าจะเป็น feel แบบดีแน่ๆทุกคน ตอนนี้ไอกับเพื่อนก็กำลังจะเดินกลับที่พักนะ โดยการเดินครั้งนี้ไอจะเดินเลียบริมหาดกับเพื่อนไปนะทุกคน แล้วก็กลับไปเอาของที่ที่พัก แล้วก็จากนั้นก็จะให้ที่พักนะ ไปส่งที่ท่าเรือหน้าบ้าน แต่ไอจะไปแวะคาเฟ่อีกที่นึงนะคะ ทุกคน มาดูกันว่าไอจะไปแวะที่ไหน ต่อมานะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันที่ Fat Submarine Cafe นะ คาเฟ่นี้นะเป็นคาเฟ่ติดริมทะเลเลยเนาะก็คือเห็นสีน้ำทะเลเป็นสีฟ้าครามเลยนะทุกคน น้ำขนมนะคืออร่อยมากๆ โดยเฉพาะขนมนะทุกคนคือดีอะแบบอร่อย แล้วก็ในคาเฟ่นะจะมีลมเข้าเนาะแบบมันก็จะเย็นสบายไม่ค่อยร้อน แล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมาก แต่วันที่ไอซ์ไปอะคนค่อนข้างแบบเยอะไม่ไหวอะก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายรูปมาเนาะทุกคน แล้วก็ถ้าทุกคนมานะ ทุกคนอย่าลืมขึ้นไปบนชั้น 2 นะ ชั้น 2 คือปังมากๆ วิวดีมาก ถ่ายรูปออกมาสวยมาก เดี๋ยวไอจะแปะไว้ให้ดูนะว่าได้รูปออกมาเป็นยังไง ค่ะ ไอก็ขอจบคลิปเกาะล้าน 2 วัน 1 คืนกับที่พักสุดปัง และไอก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่มีแผนจะมาเที่ยวเกาะล้านเนาะ ก่อนจากกันไปไอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับไอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ